สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้แอด ก็เดินทางมาหาฤาษีต๋องนะคะ ผีเฝ้าป่าช้านะคะ ก็งวดที่ผ่านมานะคะ หกเก้าห้า ห้าเก้าหก นะคะ สำหรับท่านไหนที่ได้ติดตามรับชมนะคะ ในคลิปนะคะก็จะเข้าทั้งบนและล่างนะคะท่านผู้ชม ค่ะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวไปติดตามรับชมด้วยกันนะคะว่า โค้งสุดท้ายนะคะ ตัวเลขเด็ดของฤาษีต๋องนะคะ จะได้ตัวไหนนะคะท่านผู้ชม
ให้ตองเอามือเขียนไหมให้ตอง
เป็นเลขหก
เอามือเขียนงามๆเนี่ย
ให้ตองเอามือเขียนเขียน
ซ้ำให้แน่
เขียนเขียนซ้ำลงดินได้ไหมนะครับเอามือหนะครับ
เขียนซ้ำตัวเลขเมื่อกี้ไป
ครับนั่นแหละ
ศูนย์เก้าสองครับ
นี่ยังไงท่าน
ศูนย์ เก้า
โอ้เลขงามเนาะ
โอ้ชัดแจ๋วเลยบาทนี้ท่านผู้ชมค่ะ
ชัดเจนครับ
ศูนย์เก้าสองนะคะท่านผู้ชม
ชัดเจน
โอ้น่ะชัดเจนชัดเจนแห้งครับพี่น้อง
เลขถูกมีเลขสิปล่อยน้ำใจบ่ครับ
เขียนลงดินนะครับ
ว่ามีกับนี่เลย
ลงดินนะคะ
กับขออันก่อน
ครับเดี๋ยวเขียนก้อนเดี๋ยวเขียนลงดินให้
เดี๋ยวเอาเป็นคลิปใหม่
เขียนทุกครั้งออกทุกครั้งใช่ไหมครับ
ศูนย์เก้าสองนะครับ
ศูนย์เก้าสองนะคะท่านผู้ชมตาตองผีเฝ้าป่าช้านะคะ
อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งนะครับ
แล้วอีกตัวหนึ่งเหรอคะ
รอ
เลขสัมผัสที่อยู่ข้างบน
เลขสัมผัสได้เลขสัมผัสได้
ที่ปูขึ้นไปเมื่อกี้
แม่ทาลินี่เอ้ยมาบอกไอ้เนี่ยเด้อผู้สาวเด่นผู้สาวเด่น
ผู้สาวอีก
ผู้สาว
สาวโอ้มีผู้สาวอีก
ชื่อยังก็
แปลวขึ้น เขายกสลาทับก่อนจักสิไป
โอ้ เจ้ายกศาลาทับ
โอ้ยผู้สาว
สาวงามเด้อผู้
ซื้อชาชาลูนี่
งามเลย
จารุนี่บ่
เออ
สาววิธี
จารุณี
จารุนี่สุข
ทารุณี
ทารุณีนะคะ
เขานั่นจำได้คือผู้สาว
คนสวย
ผู้สาวจำบ่ได้
ค่ะ
ทารุณี
ทารุณี ชาหรือทาตัว
ไอ้ไอ้ ท่าท่า
ทารุณีนะคะ
ไอ้มันน่ะมันตัวมันตัวครับ
ตัวจะไดค่ะ
มันดื้อ
น้องสาว
น้องสาวมันมักกว่า พี่สาวมันน่ะนะ
อ๋อ
ที่นี่ เขากับคนบ่ปากเนาะเขากับคนเทียมเนาะ
ครับ
นิสัยเขาดี
ครับ
ที่นี่น้องสาวมัน
พิมพ์ครับผมพิมพ์ครับ
มันก็เลยตัวไอ้ไอ้ผมว่า เขาเอิ้นเจ้ามาพนามันว่า
อืม
มันดึงแขนน้องสาวมันลงมันชวนเอาไปน้ำละ
ดึงแขนของสาวลงเลย
น้องสาวลงงวกมาหา
อืม
เห็นได้ขีดินเพี้ยนนวมนวมนวมนี่
อืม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 
กองแปวเขาเคยขึ้นมาเล่น
เขาเขาสิมาเหรียญนำบ่นี่
เออ
มือนี้เข้ามาบ่มือนี้
เขาเขาเล่นน้
มือนี้เข้ามาบ่ครับ
โอ้บ่ได้เอิ้นหาเขาเขาก็เอิ้นนี่ล่ะนี่เขามาเบิ่งกันนี่ซอยนี่
เบิ่งว่ามันอยู่บ่มันแม่นบ่
เขียนเป็นลงนี่กิน
เอาเขียนลองเบิ้ง
ครับ
เอาแม่จิกให้แล้วแม่
ต้องเอาลายมือแล้วตัว
เอาปากกาเทพนะครับผม
ปากกา
สีแดงคือสีน้ำเงินพ่อ
เงิน
สีน้ำเงิน
พ่อจะเขียน
เอาเขียนนะต้องลายมือเรา
เห็นกันสะจะเลยว่าเท่านี้
ของแท้นะครับของแท้
ศูนย์
เห็นอะไรก็พิมพ์มานะครับ
ศูนย์เก้า
ท่านจะมีโชค
สอง
ของแท้นะครับ
หันมาทางพี่นะคะ
จะพิจารณาอีกก่อนจะตัว
อ่าคุณพ่อสั้นสั้นไว้โอเคค่ะ
เออนั่นนะครับ
โอ้ชัดแจ๋วเลย ตัวเลขนะคะศูนย์เก้าสองนะคะท่านผู้ชม
แคปนะครับท่านผู้ชม
ไล่ไปก่อนนั่น
ครับ
มือมาตัวยอดเอามาเบิ่งเห็นใจกันบ่
อ๋อเมื่อที่เฮ็ด
ลอยมาบอก
เลขงวด
ตัวนี้เลข
เลขเพิ่นให้ก้อนนะบอกค่ะพ่อ
อันตัวยอดมา
ต่อยอด
อ๋อเลขต่อยอดเพิ่นสิเขียนใส่
นี่ตอนยอดต้องมาเขียนต้องดิ้นตรงนั้น
เขียนลงนี่
เอาเอาปากกาให้เราใช้ปากกา
เขียนเลยนั่นเขียนอยู่นั่นน่ะนี่เขียน
ปากกาใหญ่ให้ปากกาใหญ่อยู่ไส
ขึ้นแล้วปู
สิเขียนตรงนี้เดี๋ยวบ่
เอาเอามือดีกว่า
เขียนนี่บ่เอาลบไหมนี่ลบตัวนี้ไหม
บ่บ่ต้องลบเออเขียนอยู่นั่นเลย
อืม
เลขหยัง
ตัวแรกอะไรพี่น้องเอ้ย
เจ็ด
เจ็ด
อันสามสอง
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
เจ็ด
เจ็ด
เจ็ดสองเจ็ด
เจ็ดสอง
เจ็ดสองเจ็ด
เจ็ดสองเจ็ดนะคะท่านผู้ชม
เขียนลงนี่เอาเท่านี้
เอาผสมแล้วกันนะครับ
ปิ้นดึงดึงอันนั้นออก
ให้เพิ่นเขียนใส่หันเลย
อ๋อคุณตาเขียนใส่เลยครับเขียนในสมุดเลยครับ
ได้เอากระดาษ
สองเจ็ด
ครับ
เจ็ด
ของแท้นะครับของแท้เจ็ดสองเจ็ดนะครับ
ได้แล้วนะคะ
เจ็ดสอง
ศูนย์เก้าสองแล้วก็
น้ำใจกัน
สองเจ็ดไป
เจ็ดสองเจ็ด
เอาสอง
ให้กลับน้ำบ่
ตัดวินวินนะครับ
ครับ แต่เก่าเฮามาเอานี่โดยมากหลายตัดกลางขึ้นหมดเลยเด้
ค่ะ
ให้เอาก้างออก
เออ
เอาก้างออกก็อยู่ที่ศูนย์สองกับเจ็ดเจ็ด
กลางออก
เออแต่กี้เดี๋ยวนี้มันอยากได้สามตัวก็มี
โอ้
อืมดึงขึ้นดึงลงเอาอยู่นี่เอานี่
อืม
แตะกอนตัดกลางออกนี่ก็ได้สองตัว
ตัดกลางออก
บัดนี้บ่ต้องตัดให้สามตัวเลยบ่ค่ะ
คันมันเป็นเลขแปด เลขเลขแปดนี่มันขาดเครื่องขาดกลางนี่
ครับ
มันจะเป็นสามเลย
อืม
เป็นสามงวดว่าหันก็เป็นสามเดี๋ยวเอามือจับให้เบิ่งไปคุ้มกลาง
เสียวคุมกลาง
เสี่ยว
มีเสียวคุมกลาง
เป็นอยู่นั่นเป็นคุ้มบ่ครับ
เป็นเป็นแปดแล้วนะว่ามันขาดเครื่องก็เลยเอามือจับเบิ่งมันเป็นเลขสามก็เลยบอกใส่สามไปพร้อมเขาอยู่ทั้งวัน
ครับ ถือช่วยหลวงปู่
เขา เขาอีกบ่ค่ะ ช่วยอีกรอบนึงนะคะ
ฮะ
งวดนี้มันใจคืองวดที่แล้วบ่ครับ
อันนี้นะคะก็
ว่าก็ว่ามันได้มาสองงวดก็ว่ามั่นใจแล้ววันนี้ว่าจะซ้ำให้งวดที่สามนี่มันถึง
อืมครับ
คันมันเข้านี่คักเลยบาทนี่
อืม
อ่าคันมันเข้านี่
อืม
แล้วสิซื้ออัน
เป็นงวดที่
สาดยางพารามาไว้ถ้าปูอยู่เลยนี่คิดว่าอยู่นะ
โอ้ ซื้อยางพารามาไว้ปูปูมังได้ค่ะ
เออนี่ละปูบังมายืนมานั่งอยู่นี่แล้ว
โอ้
เพิ่นละร้อยนึงเนาะ
ค่ะ
ว่าสิซื้ออยู่แล้วนี่นั่งคิดนั่งอ่านมัน
อวยบ้างดิหลวงปู่ไปครับ
งวดนี้เป็นงวดที่เท่าไหร่นี่
เมื่อวานนี้ก็ที่หกที่นี่
ครับ
งวดที่ห
งวดติดนะคะท่าน
เออ
งวดนี้เป็นงวดที่หก
ผู้ชม
เอองวดที่หกนี่บองเดียวนี่
นะครับเอางวดที่หกนะครับ
ดังว่ากันนะ
ศูนย์เก้าสองเจ็ดสองเจ็ดศูนย์เก้าสองเจ็ดสองเจ็ดโครนาฟัง
หันมาตั้งปีนะครับค่อยๆหันนะครับโอ้
ท่านผู้ชมนะคะก็ขอให้โชคโชคมันหมานสุขุมสุขคนนะคะ
มั่นใจเพิ่นว่ามั่นใจ
ศูนย์เก้าสองเจ็ดสองเจ็ดศูนย์เก้าสองเจ็ดสองเจ็ดนะคะ แล้วก็เลขที่เขียนลงดินนะคะเอ้ยเลขทูบศูนย์เก้าสองนะคะ อย่าลืมนะคะเลขทูบศูนย์เก้าสองขอให้โชคดีเฮงๆรวยๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็สำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจอยากจะบูชานะคะ รูปปู่อันนี้อันนี้รูปปู่นะคะท่านผู้ชมที่แขวนอยู่หน้ารถนะคะ ก็สนใจทักแชท add มาหรือว่ากำไลหยกหินนะคะท่านผู้ชมสนสนใจทักแชท add ไลน์มาได้นะคะ ไอ ดี ไลน์ S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่ง S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่งนะคะ บูชามาจากที่วัดของปู่ศิลานะคะ ธรรมอุทยานของปู่ศิลาสิริจันโทนะคะสำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ สวัสดีค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ